สวัสดีครับเชฟเจนะครับจากช่องบุญลิ้นครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านขมิ้นนะครับสาขาเกษตรนวมินทร์เขาเคลมกันว่าอาหารใต้ที่เนี่ยครับรสชาติจัดจ้านสุดๆพร้อมบรรยากาศธรรมชาติที่ดีสุดๆเลยครับเดี๋ยวลองไปชิมกันดูนะครับรสชาติอาหารจะเป็นยังไง และนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมานะครับจะแนะนำเมนูแรกเลยก็คือเบือทอดครับเมนูถัดไปก็คือหมูผัดกะปิ แกงไตปลาหรือภาคใต้เขาเรียกกันว่าแกงน้ำเคยครับแล้วก็เป็นแกงส้มปลากะพงยอดมะพร้าวครับหรือภาคใต้เขาจะเรียกกันว่าแกงเหลือง แล้วก็เป็นไก่ทอดขมิ้น และข้าวที่เราสั่งมาวันนี้นะครับคือข้าวสังหยดครับเดี๋ยวมาเริ่มชิมกันเลยครับ อันนี้จะเป็นเมนูเบือทอดนะครับเดี๋ยวมาเริ่มชิมกันเลย รสชาตินะครับจะมีความเค็มนำครับกรอบๆมันๆครับอร่อยมากแล้วก็จะมีกลิ่นเครื่องแกงนิดนึงครับคิดว่าเชฟนะครับน่าจะทำก็คือผสมแป้งก่อนแล้วก็ใส่เครื่องแกงนิดนึงแล้วก็เอาใบเล็บครุฑครับอันนี้จะเป็นใบเล็บครุฑนะครับเอาไปชุบแป้งแล้วก็ทอดครับแล้วก็วางกุ้งข้างบนอร่อยมากครับ เมนูถัดไปนะครับจะเป็นหมูผัดกะปินะครับก่อนอื่นเลยเจขอตักข้าวสังหยดที่เจสั่งมาก่อนนะครับข้าวสังหยดคือข้าวที่ได้รับรางวัล GI ได้ขึ้นทะเบียน GI เป็นข้าวที่ปลูกได้ในเฉพาะจังหวัดพัทลุงเท่านั้น ข้าวสังหยดมีลักษณะพิเศษคือนุ่มหอมมีคุณค่าทางอาหารสูงมีเส้นใยมากชะลอวัยบำรุงเลือดช่วยเรื่องโรคมะเร็งเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับว่าข้าวที่เป็นข้าวของภาคใต้จะรสชาติยังไงลักษณะจะเป็นเม็ดสีออกทางแดงออกทางน้ำตาลนะครับ หอมมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมข้าวก่อน ก็นุ่มมากเลยครับแล้วก็จะหอมขึ้นมาในจมูกเลย หมูผัดกะปินะครับ ตัวหมูผัดกะปิอะครับ อย่างแรกเลยที่ต้องชื่นชมเลยก็คือตัว หมูสามชั้นนะครับรู้สึกว่าจุยซี่มากแล้วก็นุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากเลยครับส่วนตัวกะปินะครับจะว่ากะปิจะไม่เหมือนที่อื่นครับกะปิจะไม่แรงมากหมายถึงว่าจะไม่เค็มมากแล้วก็จะหอมครับเคยได้ยินมานะครับว่ากะปิที่เขาสั่งมาที่ร้านนะครับเป็นกะปิที่เขาไปดีลมา ให้ขายให้เขาที่เดียว เมนูถัดไปนะครับจะเป็นไก่ทอดขมิ้นครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดู ตัวไก่ทอดขมิ้นนะครับรู้สึกว่าตัวขมิ้นนะครับแล้วก็ซอสคือหมักเข้าไปได้ในเนื้อได้ดีมากเลยครับพอทานแล้วรู้สึกเหมือนกำลังนั่งทานอยู่ที่ภาคใต้เลยครับอันนี้เมนูนี้แนะนำเลยไก่ตัวนี้เป็นไก่ทอดขมิ้นนะครับอร่อยมากๆ เมนูถัดไปนะครับจะเป็นแกงส้มใต้ครับหรือแกงเหลืองนั่นเองเดี๋ยวลองชิมตัวน้ำซุปก่อนนะครับทีเด็ดของเขาเลยก็คือน้ำซุปครับของภาคใต้คือจะเปรี้ยวนำขึ้นมาเลย อืม อันนี้อร่อยมากๆเลยครับ ความเปรี้ยวที่ได้จากตัวแกงนะครับจะไม่ได้ใช้น้ำมะขามเปียกของเขาจะของทางภาคใต้ครับเขาจะใช้ส้มแขกตัวแกงครับไม่หวานมากเกิน เป็นรสชาติของภาคใต้เลยครับก็คือจะเปรี้ยวนำแล้วก็มีเค็มตามครับแล้วก็หวานตามนิดหน่อยอันนี้อร่อยมากเลยครับส่วนตัวเนื้อแกงนะครับจะใส่มาเป็นผักก็คือเป็นยอดมะพร้าวครับแล้วก็เป็นเนื้อปลากระพงนะครับเดี๋ยวลองชิมดู จากที่ชิมอะครับขอชื่นชมเลยก็คือตัวปลากระพงจริงๆตัวปลากระพงเนี่ยถ้าเกิดว่าเก็บรักษาไม่ดีแล่ผิดวิธีหรือว่าปรุงผิดวิธีจะเป็นปลาที่คาวง่ายมากแต่จากที่ชิมเมื่อกี้ก็คือไม่มีความคาวเลยครับอร่อยมากๆเลยครับแล้วก็สดมากครับ เมนูถัดไปนะครับจะเป็นแกงไตปลาแต่ว่าเจแอบสั่งขนมจีนมา เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าจะเป็นยังไงตัวน้ำแกงอะครับจะมีความข้นมาก อันนี้คือแกงไตปลาครับคือถ้าเรามาชิมร้านอาหารใต้ใช่ไหมครับไม่สั่งไม่ได้เลยก็คือแกงไตปลาของเขาอะครับแกงไตปลาของเขาน้ำแกงมีความข้นมากๆแล้วก็ให้เครื่องมาแบบจุกๆเลยน้ำข้นขนาดนี้ครับถ้าสมมติว่าคนที่แพ้ใช่ไหมคือน้ำเคยหรือแพ้เครื่องไตปลาอะไรอย่างเงี้ยครับคือพอทานแล้วสามารถเป็นลมได้เลยทันทีเพราะว่าน้ำแกงเขาให้มาแบบว่าข้นมากๆอร่อยมากๆครับอันนี้ โดยรวมอาหารนะครับทุกอย่างโอเคมากแต่ว่าเจให้อันดับหนึ่งเลยนะครับที่เป็น the best สำหรับเจเลยก็คือแกงไตปลาครับอันดับต่อไปก็คือแกงส้มหรือแกงเหลืองนั่นเองอร่อยมากๆครับจากที่ได้ซึมซับบรรยากาศแล้วก็ชิมอาหารนะครับบรรยากาศตรงนี้ครับจะไม่ร้อนเลยแล้วก็ห้อมล้อมด้วยต้นไม้ครับรู้สึกอารมณ์เหมือนแบบได้นั่งทานรับประทานอาหารในบ้านของตัวเองในสวนหย่อมและก็แนะนำนะครับให้มาเป็นครอบครัวนะครับจะรู้สึกอบอุ่นขึ้นมากเลยครับสำหรับวันนี้นะครับจะให้เต็ม10เลยครับสำหรับร้านนี้รู้สึกเป็นบุญลิ้นมากเลยครับที่ได้มาชิมอาหารร้านนี้แล้วก็เจจะให้คำจำกัดความร้านนี้เลยก็คืออาหารใต้อร่อยอร่อยใจกลางกรุงเทพและธรรมชาติครับ